สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับคลิปนี้เจอกันกับแนวทาง 4 ฮานอยเช่นเคยนะครับก็จะเป็นนอยพิเศษนอยปกติ VIP แล้วก็พัฒนานะครับ แนวทางเมื่อวานนะครับนอยพิเศษให้4กับ 9 ผลที่ออก 5 7 1 1 4 เนาะ9 ไม่มาท่านใดเอา 4 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 4114 นะครับเสียดายที่ไม่ได้เน้นให้นะครับ นอยปกติให้ 9 กับ 6 ผลที่ออก 8 4 5 กับ 09 เนาะ6 ไม่มาใครเอา 9 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 09 นะครับ 2 รอบเนาะมาแค่เด่นรองนะครับ ส่วนอีกหน้านะครับผมก็จะเป็น VIP กับพัฒนา VIP ให้ 8 กับ 5 ผลที่ออก 698 กับ 772 เนาะเนี่ยมาเด่นรองอีกแล้วนะครับพี่ๆเนาะท่านใดเอา 8 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 98 นะครับ พัฒนานะครับผมให้ 8 กับ 4 ผลที่ออก 2 3 7 0 5 รอบนี้หลุดไปเนาะเน้น 40 นะครับมา 05 นะครับแต้มเดียวนะครับ ส่วนแนวทางในค่ำ ไม่ใช่ในค่ำเนาะในวันที่นะครับวันที่ 31 นะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับชื่นชอบแล้วค่อยติดตามนะครับผม แนวทางวันเสาร์เนาะ วันเสาร์อาทิตย์นี่แนวทางฮานอยนี่บางทีเขาชอบเบิ้ลนะครับพี่สายเบิ้ลก็ท่านใดชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืม เขาเรียกว่าวิเคราะห์นะครับวิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับพี่ๆสายเบิ้ลเนาะวันเสาร์ พิเศษนะครับวันนี้ผมให้ไปที่เลข 8 กับเลข 5 สายรูด ให้ไปที่เลข 5 นะครับ 50 53 59 80 83 89 3 ตัวนะครับผม 853 นะครับ ฮานอยปกติ ฮานอยปกตินะครับ ให้ไปที่เลข 1 กับเลข 8 สายรูดให้ไปที่เลข 8 นะครับ 83 87 84 13 17 14 นะครับผม 3 ตัวให้ไปที่ 1 8 7 นะครับ นะครับผม แนวทางฮานอยพิเศษกับปกติเนาะท่านใดชื่นชอบนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับวันนี้วันเสาร์เนาะก็ขอให้แนวทางมาเด้งๆนะครับ ส่วนอีกหน้านะครับจะเป็น VIP กับพัฒนา VIP นะครับผมให้ไปที่เลข 0 กับเลข 1 นะครับ สายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลข 0 05 07 08 15 17 18 3 ตัว 105 นะครับ ส่วนฮานอยพัฒนานะครับผมวันนี้ได้เลข 6 กับเลข 2 สายรูดให้ไปที่เลข 2 นะครับ 20 25 27 60 65 67 3 ตัว 620 นะครับ นะครับผมท่านใดชื่นชอบนะครับก็แคปหน้าจอไว้เลยเนาะวันนี้ขอให้ทุกท่านเลยที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางก็ขอให้โชคดีกับแนวทางเด้งๆเด้งๆปังๆเนาะนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ